สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่กลับมาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง เอามื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศ การหาอยู่หากิน การยกยอน้อยสะดุ้งน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับบริเวณห้วยฝาบาท ห้วยสายบาท นะบริเวณห้วยสายบาท นะครับบ้านเลิง นะครับตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง โอ้ สู้เขาโอ้มันมันเข้าในหันมันเป็นเอาหินห้องก้อนนั่น ก้อนหินนั่นครับ เอามาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาใหม่เตรียมพร้อม สิเป็นจังไดน้ำก็ไหลแห้ง นะครับ มีสะดุ้ง สองด่างครับสะดุ้งยกปลาซิวแก้วครับเจน้อยครับทีมงานนะครับผมมา เอ่อมายกสะดุ้งมื้อนี้ครับ นี่นะครับบรรยากาศอยู่บริเวณฝายหม่องน้ำมันโตนมันไหล มันขาดมากขาดคักขาดเนี่ยเอาบ่อยู่ครับน้ำมาแห้ง นี่นะครับขาดลงมาต้องได้ซ่อมใหม่ เอามาเบิ่งจังหวะนี้ครับพี่น้อง จังหวะแรกเป็นจังได คือฟังพุ่นถ้าข้ามไปได้นี่ปลาน่าจะ ปลาน่าจะเข้าดีอยู่พี่น้องแต่ว่ามันมีทางข้ามว่าซั่น เอาเบิ่งกันครับเป็นจังไดครับ โอ้ปลาสุดทุ่งด้านขวาเต็มเลยโอ้มาท่านเข่าเมื่อกี้นี่โอ้ยปลาสุดทุ่ง ปลาปลาสุดทุ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องปื้อโธ่ เอาเอาทางพุ่นกับปลาซิวเอาตักปลาซิวก้อนแลนมา <laughs> ผู้ตักได้แลนละ เมื่อกี้มันบ่ท่านเข่ามีหลายตัวกำลังสิเข้าไปแหม่เห็นตัวเต็มเลย โอ้ยพุ่นน่ะปลาสุดทุ่งแหม่พี่น้องตัวใหญ่ตัวงามขนาด ปลาตัวเอา เดี๋ยวนี้ได้สองตัวอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่แห้งนะครับ เอา เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นจังหวะต่อไปจะเป็นจังได นะครับ สำหรับการยกย่อมื้อนี้ครับ เอา สะดุ้ง ปลาซิวแก้วก่อนพี่น้องจังหวะนี้ครับ ปลาซิวแก้ว เขาดีอยู่เขาดีอยู่นี่ปลาปลาซิวแก้วกับเขาดีนี่ เอา ปลาสดทุ่งลอยเต็มน้ำอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะกำลังเข้าไปจะเฝ้ายกเด้อน่ะเดี๋ยวกำลังเข้าไปจะเฝ้าเด้อนั่นนั่นสามสี่ตัว ไปแล้ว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  เข้าไปไป เอาเราเอายกยกไปยกครับยกยกยกเอ๊บเอ๊บเอ๊บท่านว่าพี่น้องรุ่นอุ้ยออกโอ้ยนั่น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 น่ะอุ้ยรอดเบิดเหลือจักตัวเหลือห้าหกตัวอยู่เอา <laughs> รุ่นรุ่นตัวก่อกับพอกันพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาจากเส้นหามาถือดิก็ที่เขาดีนี่ โอ้เอาถือหลายตัวด้วยพี่น้องหาตัวประมาณหาตัวแต่ว่ารอดกับป้องกัน <laughs> พุนอาทิตย์สุบตาอยู่อีกสอง เออน่ะได้รุ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอา นี่ละบริเวณนี้ละ เออ ลอยเต็มอยู่แม่ปลาสุดทุ่งแม่ เอา มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวงามๆนี่แหละครับเอาได้พอได้รุ่นอยู่พี่น้องพอได้รุ่นอยู่ เออเอาเดี๋ยวรอเบิ่งจังหวะต่อไปครับ
เอาไปยังอ่ะนะ ไปยัง ฮะ เนี่ยก็แขนขาด
เอามายัง
วัดแขนดำใจน้อย ในกระเป๋า
แขนยังขาด แขนสะดุ้ง
ขาสะดุ้ง
ขาสะดุ้งหักครับพี่น้อง กำลังหมุนลุ่นมวนมวนหักจ้อย
ในหนูปากข้ามของ
โอ้ยกำลังมวนพี่น้อง เอา มาเบิ่งไอ้ ปลาคาบของจังน้อยมาเบิ่งปลาคาบของจังน้อยเป็นจังได เขาบ่ เขาอยู่สี่ห้าตัวเอาพอได้อยู่พอได้อยู่
ลงไหวก็จะอ้อย
ไม่ยังล่ะ ไม่ยังลง ปลาสะทงบ่ ได้ฮอดปลาโดเด้อพี่น้องถือฮอดปลาชะโด
ในกระเป๋าแม่
ถือปลาชะโด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปลาดุกก็มี
เรากุญแจไปเปิดเอา
เมียนครับ
แล้วมาตักหายิงครบยิงครบแล้วให้
อ้าวก็ได้ดีก็สะดุ้งหน่อย
ปลาสะทงก็ได้หลายเติบแล้ว บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่นี่ครับ ไปเป็นหมู่นะครับ หมู่ละหลายตัวอยู่ครับ เออเอาทางนี้กับเขาอยู่
ปลาเสือคือตาหักบ่
ยกไปยกมาลันแย่ แต่มันร้อยพันหรอสินะ
ยังยังกำลังกำลังเข้าไปนี่ กำลังเข้าไปจะฟ้าว <laughs> วาดหาหกตัวเลยนั่น มันพระท่านหอด พี่น่ะมันลอยอยู่ขอบขอบพี่ไหม ฟังขวาหลายตัวอยู่เลยเนี่ยพี่น่ะ โอ้ยมันบ่เข้า ต้องในยับมาทางขวาจักหน่อย นั่นน่ะโอ้ หลายๆตัวอยู่ โอ้ ไป
แห้งหลายโพด
โอ้พูดน่ะ
ก็เป้า
เอา
ก็เป้ากินจากน้ำด้วย
เอา พูดน่ะพี่น้อง
มาสั่นบ่ได้มันเด้อ
ปลาสวดทุ่ง
เร็วคืออย่างเนี่ย
เอามาพี่อีกยับมาทางขวาอีกจักหน่อย มันอยู่ฝั่งขวาขวานี่ มันบ่เข้าไปปานใด เอา เบิ้นเลยดิ ได้น้ำเก็บเอาแล้วพวกนี้
ไปเขาบ้านมัน แห้งเอาหลายสิของไม่หมด เออมันเวียงมันเวียงใดเวียง
กำลังเข้าไปจะเฝ้ายกโอ้หลายตัวอยู่ ปาดเป็นหมูอยู่พี่ หาหกตัวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าไป กำลังเข้าไปแล้วหอดขาแล้วสองตัว
เออนั่นเห็นมันเห็นหัวบ่น้อย
เออเห็นหัวหัวนั่นเดี๋ยวมันเข้าไปกลางๆก่อน
สองโตแล้ว
เข้าไปอีกจังน้อย
มันกำลังเข้าไปหน่อย
เอายกเจ๊
โยกโยกเขาแล้วเขาแล้ว
เอ๊บเอ๊บเสียแต่บักกองดองเรียบร้อยวะ
นั่น
นานโอ้ยหลุดพอกัน
สองตัว รถโตนึง
โอ้ยมันห่างโพด มันห่างโพด สะดุ้งห่างโพด ได้แล่นคูบเอาแม่ สะดุ้งห่างโพด เข้าไปอีกแล้วพี่น้องสี่ตัว ยังพระท่านเข้าไปเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว
โยกกันละว่าจะมาสิรอดนี่
เออยันเอายกยกเจ๊ยกไปแล้วไปแล้ว
โยกเขาแล้วเขาแล้ว ญาติรอดอยู่น้อย
เบิ่งนะพี่น้องเด้อเอ๊บเอ๊บเอ๊บเหลือบ่ว้ายรอดเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวตกคือเก่า บ่ได้ มันรอดมันรอด โอ้ พุ่น ทีมเบ็ดทีมเบ็ดไปพุ่นไปทางพุ่นแล้วพุ่น รอดเบิด <laughs> ยกรอด หาแต่มันแอบอยู่ข้างใต้
นั่นเขาแล้วตัวนึงแล้วน้อยเขาแล้วตัวนึง
เอ๊บเออเขาโอ้ยรอดโอ้ยเอาเหลืออยู่สี่ห้าตัวว้า
รอดรอด
เจ้ากับวันไปพุ่นเนาะ ขูดโอ้ยโอ้ยโอ้ยคนเกิดที่ตกพอคน วันไปลงทางน้ำเนาะ
เรียนที่ทางน้ำนะโอ้
<laughs> เหลืออยู่สามเหลือจักตัวสาม
สามตัวนี่ตัวนึงอยู่ในร่องนี่มันบ่
เหลือ อ๋อตัวใหญ่ดีเด้อพี่น้อง
ใส่ในร่อง
หูออกเบิด
ร่องนั่นแหม
เออ
โอ้ยมันมาสิได้กันร่องนั่นน่ะบ่ได้ดอก
หนีลงไปแล้ว ยังยังยังขึ้นเลย
โอ้ยลงในร่องแล้วพุ่น ยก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 เขาแล้วเอ๊บเอ๊บเดี๋ยวบ่พี่น้องเอ๊บเอ๊บ โอ้ยเดี๋ยว เหลืออยู่ตัวนี้ เอาอะไรโอ้ยตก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  เอา รอดกับพองกันหลุดกับพองกันวะเดี๋ยวนี้ เออยก ยกย่อเอาไอ้
มันจะดูจากเส้นหาเนี่ยมันสิอยู่เบิดอยู่เด้เนาะ
ปลาสดทงแม่น สันสะดุ้งเส้นหานี่คือสิถือดีเด้อพี่น้องปลาสดทงครับ
เส้นหายกค่อยๆก็ได้
ปลาสดทงหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันรอด อืม อันนี้เอาสองเส้นหามายกครับมันก็เลยรอดไปเดี๋ยวก็เหลือเหลือบ่กี่ตัวครับพี่น้อง เอานั่นแหละครับก็ได้หลายเติบแล้วละ เอาอีกว่าพี่น้อง เออปลาขาว สมลอยไปกับพ่อเขา พี่ดาว ปลาดหมูบักใหญ่เลยหาหกตัวเลยนี่หมูนี่ ปลาดพี่น่ะบักหลายเลย สองหมูแหม อยู่นี่สองหมู ปลาดพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ เห็นบ่ครับเห็นบ่ นี่ครับ เอ๊บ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 โอ้ หลุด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  โอ้ย ปลาสดทุ่ง ปลา ทั้งปลาสดทุ่งทั้งปลาคาบขวางพี่น้องสั่นลงเอาไปเลยดี พูดน่ะโอ้ปลาสดทุ่งแหม ตัวงามอยู่เด้พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ พี่ตัวหนึ่ง หมูนี่ก็เก็บเอาว่าซั่นว่า
ปลาแขวโคม
แตก โอ้โหลดกับพี่น้องเอ้ยเอาเก็บมาเดี๋ยวนี้โอ้ตัวงามอยู่ปลาสดทุ่งก็ได้ นี่แหละครับ พอได้อยู่พอได้อยู่